เอาละครับ
ยัดในมาเสริมครับบีทแม่ลูกนี้ไม่ได้ครับมาแล้วครับ
แม่
อยู่ที่ไอรัตดาครับ
ขึ้นมาแล้วครับไอราดาครับมองหาเพื่อนครับเอาความแน่นอนครับปุ๊บ
โตครับ2คะแนนลงไปครับโต หมายเลข15ครับ
เอาละครับไม่รีรอครับตอนนี้ปุ๊บเล่นลูกเก่าลูกยาวแล้วครับได้ไหมครับ โอ้โหลูกนี้ถือว่า
บีทครับหมายเลข11นะ
ขึ้นมาใหม่ครับตอนนี้ทีมไอราดาครับ
คะแนนเสมอกันแล้วครับตอนนี้ฮะ
โอ้โห38-38นะครับแหม่สูสีจริงๆคู่นี้เฮ้ย
โอ้โหแย่ครับ
แม่นิดเดียวเองลูกนี้ แม่ไอราดาของเรานะครับชุด3แต้มไม่เข้านะ มังกรเอก็ไม่รอช้าครับสวนกลับเร็วมาเลยครับลูกนี้เอาบ้างครับได้ไหมแม่ อยู่ที่จังหวะสุดท้ายเลยตอนนี้ครับ
แหมอ้ำก็พยายามจะยิง2คะแนนครับเพื่อจะให้ทิ้งระยะห่างไว้นิดนึงครับแต่ว่ายัง ไม่ได้ฮะเสมอกันอยู่ฮะ
ครับนี่อยู่ที่จังหวะสุดท้ายของแต่ละทีมครับใครจะทำได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองครับตอนนี้
ครับผม
ครับแท็กติกทีมก็สูสีกันนะครับตอนนี้
ครับผมคุกกี้สูสีครับ
อยู่ที่จังหวะ ครับผมจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองที่แข่งขัน
ต้องดูทีเด็ดที่ขาดครับ
ตุ๊บ blocking นะครับแม่ <laughs> นิดเดียวเอง ครับผม เป็นมังกรเอครับจะได้ลูกลำเลียงขึ้นมาครับ เป็นลูกนะครับลูกลื่นนะครับตอนนี้
ครับผม
แม่ เพราะว่ามัน quarter ที่4ครับเหงื่อมันเยอะนะฮะ
ฮะ
พอถูกลูกมันก็จะทำให้ลูกมันลื่นนะฮะ
อยู่ที่อาร์มครับ มาที่ชิปมาบอยจ่ายมาลูกนี้สวยครับกาย2คะแนนเรียบร้อยครับเอาแล้วครับไล่
โอ้โห
นำแล้วครับตอนนี้
โอ้โหลูกนี้เป็นการประสานงานที่สวยงามท่านลูกนี้นะฮะได้แต้มอย่างสวยงามมาก2แต้มนะฮะ
หมายเลข10ครับบอยครับบอยซ่า สี่ครับ ป๊อปมาที่โจ ไม่ได้ครับแม่เอาแล้วครับสวนกลับขึ้นมาแล้วครับชิป
โอ้ย
มาที่อ้ำครับอ้ำตั้งยิงเด่งๆครับลูกนี้ได้ไหม3คะแนนแล้วครับโอ้โหนำไปแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โห เอาละครับลูกนี้
5 คะแนนแล้วครับ
สำคัญมากครับลูกนี้ครับนำห่างถึง5แต้มเลยครับตอนนี้
ครับผม ฮะ
ไอราดาของเราไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องหาเทคนิคมาแก้ไขแล้วครับตอนนี้
โอ้โหโดนตัดได้เอาแล้วครับสวยกลับขึ้นมาครับอยู่ที่บอยซ่าควงลูกนี้จ่ายสวยครับตรงนี้ ฟาวครับ
ฟาวครับโดย
หมายเลข6ครับ
หมายเลข6ครับอา ขอเวลานอกครับ
เป็นเวลานอกของทีมไอราดาครับ
โอ้โหลูกนี้ ไม่อยู่ที่จังหวะสุดท้ายจริงๆนะคุณโอมฮะ
ครับผมมาทีเด็ดที่ขาดตอนนี้อยู่ที่มังกรฮะ
ครับ วิ่งขึ้นมาแล้วถ้าทำแทบไม่ได้เนี่ยก็ต้องโดนสวนกลับครับต้อง
ครับผม
ยอมรับความจริงนะฮะลูกอย่างนี้ฮะ
ฮะ
แต่ถ้าทำได้ก็จะได้แต้มทันทีเลย
ครับถูกต้องครับ
โอ้โหนี่แหละครับคือเสน่ห์ของมันนะครับบาสเกตบอลนะครับ
ตอนแรกไอราดานี่จบ
อยู่
quarter 2นี่นำอยู่นะฮะตอนนี้ quarter 3เนี่ยกลับมาที่เสมอ กลับมาโดนมังกรนำนะฮะตอนนี้ก็โดนนำมังกรนำอยู่นะฮะใน quarter ท้าย
แต่ละทีมวันนี้รู้สึกจะคล้ายๆกันนะฮะ
ครับผม
พอตามปุ๊บพอ quarter ที่4 คนที่ตามกลับมานำนะฮะ
ฮะ ครับผม
โอ้โหสนุกมากครับคู่นี้นะฮะ ถือว่าที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่จังหวะสุดท้ายจริงๆครับของมังกรเอและก็ ทีมไอราดาของเรานะครับ อ่ะเป็นลูกโทษครับวันนี้ตอนนี้นะครับจะได้โดยหมายเลข13ครับมังกรเอครับ แม
ลูกแรกพลาดไปครับน้อง่กาย
กระชอกมาเถอะฮะเหมือนเล่นสนุกฮะยิงไม่ฟาดจมูกนะฮะ
โอ้โหสนุกเลยอ่ะพี่
ครับผมลูกที่2ครับผม โอ้
เอาครับ rebound บอลเป็นของ
โหปิ้นอีกครับตรงนี้ เอาละครับเป็นโอกาสของทีมไอราดาครับจะลำเลียงลูกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาละ โจมาหาเพื่อนครับชุดเลยดีกว่าครับปุ๊บ โอ้โห ปีนโดนแยกกันไปได้ครับได้ไหมฮะตอนนี้ปึ๊บ เอ้ยนิดเดียวครับแม่เอาละครับโดนสวนกลับแล้วครับมังกรเอครับเอาตัดมาได้ครับโดยคุณเติ้ลนะครับมองหาเพื่อนครับ
โดนตัดได้ครับ
โจส่งให้กับเพื่อนครับเอาละครับหมายเลข2ยังไงครับ ฮึบ ยังได้ไหมยังได้อยู่นะครับตอนนี้ไอราดาครับแหม่ต้องเอาคืนให้ได้ครับไม่ได้ครับตอนนี้ความขยันมาแล้วครับที่ทีมไอราดาของเราครับตอนนี้ เอาละครับส่งหาเพื่อนครับหมายเลข4ครับ อึ๊บ
โอ้โหไม่ได้ครับเอาแล้วครับแม่ตอนนี้
ไม่ได้ก็โอเคครับต้องลงมาสกัดต่อครับตอนนี้สวนกลับขึ้นมาแล้วครับ มังกรเอครับไม่รีบตอนนี้ไม่รีบครับมองหาเพื่อนครับ เอาลูกที่แน่นอนไว้ก่อนนะครับหมายเลข10มองหาเพื่อนครับไปทางซ้ายฮะ
มาอยู่ที่อ้ำครับ
เฮ้ยชุดเองเลยปุ๊บมา เอาละครับโดนสวนกลับแล้วตอนนี้เอาละครับตอนนี้สวนกลับเร็วขึ้นมาแล้วครับไอราดาเอาแล้วครับมองหาเพื่อนครับชุดเองดีกว่าครับเฮ้ย
โอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้โห แม่ ออกครับตรงนี้ครับ ทีมไอราดาจะได้นะครับเอาละครับโอ้โห พลาดกันไม่ได้นะครับสองทีมนี้
เปลี่ยนตัวแล้วครับมังกรครับเอาน้องพลลงมาครับหมายเลข77แทนชิปครับ
โอ้โหสองทีมนี้ครับถือว่า จังหวะสุดท้ายสำคัญมากนะครับพลาดกันไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ ทีมไอราดาครับมองหาเพื่อนครับเอ้ยเอาละครับโดนแยกกันไม่ได้ครับ
โอ้โหพลิกอย่างนี้ครับ
โอ้โหลูกนี้ครับมังกรเอครับ ตอนนี้มองหาเพื่อนแล้วครับเพื่อความมั่นใจครับไม่รีบนะครับเอาจังหวะแน่นอนไว้ก่อนครับ ชุดเอเลยครับนึบ
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่ตอนนี้7แต้มแล้วครับนำขึ้นไปแล้วครับ
โอ้โห
เหนื่อยแล้วครับไอราดาเหนื่อยครับ ไม่ได้เองครับเอาแล้วแล้วโดนตัดด้วยลูกนี้ เอาครับตอนนี้
โอ้โห
อยู่ที่กาย
กายมองหาเพื่อนครับเอาละครับ11ครับ
บีบได้ไหมปัดอยู่
โอ้โห
แยกอีกได้อยู่ครับเอาครับบอย โอ้โห
มาแล้วครับเอาละสวนกลับมาครับตอนนี้อาราดาสวนกลับมาแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับชุดเลยนะครับเปิ้ล
โอ้โหไม่ลงอีกครับ
แหมนิดเดียวนะครับปิ้นไปปิ้นมานะครับ เอาละครับตอนนี้ทำเกมช้าหน่อยครับมังกรเอครับไม่รีบนะครับไม่รีบเพราะแต้มนำอยู่นะฮะ
นำอยู่พอสมควรครับตอนนี้จากคะแนนครับ
เอาละครับปีนแล้วตอนนี้เอาละสวนกลับเร็วขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาละครับ ฮึบ
โอ้โหไม่ลงเองอีกครับ
แม่ลูกนี้ กระชอกออกมาจนได้ครับ
แหม กายใส่ไปตรงนี้ rebound บอลได้ครับมาที่เติ้ลครับ มาครับไล่ขึ้นมาบ้างครับโอเคเหลือ5แต้มครับ
เอาละครับ เอาละลายขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ทีเด็ดที่ขาดในจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองครับทีมไหนจะทำดีกว่ากันนะฮะ
แม่ฮะ ใช่ครับผม นิ่งๆครับลูกนี้ไม่ได้ครับ rebound บอลเป็นของไอราดาแล้วครับ
สวนกลับอีกแล้วครับไอราดาสวนกลับมาอีกแล้วครับเอาแล้วครับ เฮ้ย
โอ้โหแรงไปอีกครับ ไม่ได้เลยครับ
โอ้โหนิดเดียวฮะ ปิ้นออกมาตรงนี้ครับ ฮึบ
โอ้โห
โอ้โห
ครับลูกนี้ไม่ได้แล้ว
หนีห่างไปนะครับเป็น47-40นะครับตอนนี้ ขอเวลานอกนะครับตอนนี้
แม่นะครับแม่เกม
เป็นจังหวะที่ทีมของไอราดาได้ลูกโทษด้วย
จริงๆมันมีโอกาสที่จะทำกันได้นะพี่แต่ว่าโอ้โหตอนนี้
ถึงบอกว่าจังหวะสุดท้ายสำคัญไงฮะ
ครับการปิดสกอร์ไม่ดีเองนะฮะสำหรับไอราดาตอนนี้ก็ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่มังกรมากกว่านะฮะ
มันเกิดจากการเราจากการรีบด้วยนะต้องรีบทำแต้มไล่ขึ้นมานะฮะทำให้มันทุกอย่างมันพลาดไปได้นะฮะตอนนี้
ครับผม
ไม่เป็นไรครับยังเหลือเวลาอีกเยอะครับ47 กับ 40นะครับก็ เป็นแต้มที่ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะก็ยังพอที่จะ
ครับ
แก้เกมกันได้ครับตอนนี้ ไอราดาก็วางแผนนะครับให้เป็น 5-4-3-2 ครับตอนนี้
ไม่ใช่ฟุตบอลพี่
ขอบคุณคุณสุขวัญมากนะครับวันนี้คุณสุขวัญมานั่ง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะวันนี้ ครับดึงเกมชุดมันแม่นครับต้องบอกว่าเป็นโค้ชของทีมไหนวะ
มูรินโญ่ฮะโค้ชของมังกรฮะ
อยู่ไหนฮะ อยู่แปดริ้ว อ๋อโดนทองนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นทีม ของอาราดาครับได้ลูกครับตอนนี้ครับชุดครับ3แต้มได้ไหมไม่ได้ได้ไหมอ้าว ฟาวด้วยและได้จุดโทษด้วยนะฮะ โอ้โหและได้แต้มด้วยนะฮะ3อย่างเลย
ครับ เหลือ5 คะแนนครับกับเวลาที่เหลือครับต้องดูว่าจะเล่นกันยังไงฮะแบบไอดา
ตอนนี้ครับเอาละครับลูกโทษลูกแรกครับ
เอาครับ
สวยงามมากครับนี่ครับ อ๋อได้แค่ลูกเดียวใช่ไหมฮะ
โอเคบอลลงได้ลูกโทษลูกเดียวครับ
บอล โอเคครับ
ตอนนี้เหลือ4คะแนนครับระยะห่างครับ กับเวลาที่เหลือ
นะครับ ตอนนี้ก็สำคัญมากครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับสำหรับ2ทีมนะครับ
ครับผม
นะครับลูกต่อไปนี่คือลูกสำคัญนะคุณบอล
บอยครับ
ทุบเอาแล้วครับตอนนี้
ได้แล้วครับ
อาราดาขึ้นมาครับตอนนี้สวนกลับเร็วขึ้นมาแล้วตอนนี้เอาแล้วครับมองหาเพื่อนครับสอนกับเพื่อนครับหมายเลข4ครับชุดเลยครับปุ๊บ
เอาครับ3คะแนนก็เหลือแต้มเดียวครับตอนนี้
เอาละครับแต้มต่อไปนี้สำคัญมากครับสำหรับทีมไหนที่จะได้นะครับตอนนี้เอาละครับลำเลียงลูกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โหครับคู่ขี้สูสีสนุกครับ
มังกรเอโอ้ มังกรเอของเรามาแล้วครับตอนนี้
มอเตอร์ไซค์ก็แว้นพี่
โอ้ มีอะไรสนุกเยอะครับแถวนี้ครับตอนนี้ครับเอาละครับมองหาเพื่อนครับชุดครับอุ๊บ โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ได้ฟาวล์ลงด้วยครับ
ครับตอนนี้2อย่างเลยแหละฮะ
ใช่ครับต้องดึงทุดลูกโทษอีกหนึ่งลูกครับ
โอ้โหนะครับได้ลูกโทษด้วยนะครับ ห่างกันถึง3แต้มตอนนี้ครับ
ครับผม
หมายเลข13ครับจะสำเร็จโทษในลูกนี้
นะครับ
เรียบร้อยครับตอนนี้ นำอยู่ถึง4แต้มเลยนะครับตอนนี้เอาละครับ ไอราดาต้องหาวิธีครับจะทำยังไงต่อไปครับในเวลาที่เหลือครับตอนนี้ ครับต้องบุกครับอึ๊บ เอาละครับแม่
เอาครับ 12คะแนนลงไป
ลูกลวงกวงลงกวงลงไปจนได้ครับผม
หมุนขอบห่วงพี่ ลงควงลงกวงอะไรของพี่วะเนี่ย
ครับเป็นลูก
ภาษาอะไรเนี่ย
เป็นภาษาบ้านครับผมเรียกลูกนี้ให้สวยงามครับลวงกวงนะฮะเอาละครับ ได้ไหมครับเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหไม่ยอมนะมังกรเอไม่ยอมกันนะตอนนี้
แม่หลุดไปเองครับลูกนี้ครับหลุดไปเองครับ
ปิ้นครับโอ้โหลูกนี้หลุดไปเองครับเอาละครับมังกรเอเริ่ม ไม่รีบครับตอนนี้ เวลาเหลือไม่เยอะแล้วครับตอนนี้มองหาเพื่อนครับเอาลูกที่แน่นอนไว้ก่อนครับตอนนี้ ครับ ชูดไหมครับปึ๊บ มองหาเพื่อนครับเอาละครับลูกนี้นะครับยังส่งกันอยู่นะครับไม่ชูดนะครับเอาความแน่นอนไว้กับปึ๊บ
โอ้โหแม่ลูกนี้ที่จะที่ขาวจริงครับ
โอ้โหมันอยู่ที่เทขาดในลูกสุดท้ายจริงๆครับลูกนี้ โอ้โหครับตอนนี้48-54นะครับ แม่
โอ้โหจ่ายกันเองโอ้โหพลาดกันไปเองหมดเลยครับตอนนี้
ครับตอนนี้รีบครับเวลารีบมันจะทำให้โอ้โหห่างไปอีก2แต้มครับ48-56ครับตอนนี้
ครับ
กลับคืนมาครับเอ้ย
โอ้โหเนี่ยฮะเราไม่ได้ฟาวล์เราไม่ได้ลงด้วยนะฮะแต่ได้ชุดโทษครับ
แม่โอเคครับไม่เป็นไรครับได้ลูกโทษ2ลูกนะฮะ นะครับสำเร็จโทษโดยคุณโจนะฮะ ลูกที่1จะเริ่มขึ้นณบัดนี้
ครับผม
เอาละครับเข้าไปหนึ่งลูกครับ
ครับไล่ขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ
ลูกที่สองครับ แล้วครับตอนนี้ลำเลียงลูกขึ้นมาเรื่อยๆครับมังกรเอครับ เอาละครับตอนนี้แต้มนำอยู่นะครับมังกรเอของเรานะครับ ฮึบ โอ้โหนิดเดียวนะครับแม่สวนกลับเร็วครับตอนนี้ไอราดาบอกเวลาที่เหลือสำคัญมากครับ ฮึบ โอ้โหลูกนี้ครับนิดเดียวเองครับ สวนกลับมาครับตอนนี้มังกรเอของเราครับเอาละครับมองหาเพื่อนครับไม่รีบครับตอนนี้ไม่รีบครับ
วันนี้คุกคิกกันได้หมดนะ หลุดไปแล้วครับแอค จัดมาที่กายลองดูจังหวะครับกาย
โอ้โหเอาละครับไอราดาได้ลูกครับตอนนี้ มาแล้วครับสวนกลับเร็วครับสวนกลับเพื่อนครับได้ไหมเอาโอ้โห โดนบล็อกไปเท่ากับลูกนี้ครับ
แหม
แล้วก็ได้ลูกจุดโทษด้วยนะฮะ ขอเวลานอกครับโดยไอราดาครับตอนนี้
ครับผม โอ้โห
เวลาไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้บีบไอราดามากครับ
ครับผม
ส่ง
ทีเด็ดตัวนี้ตัวเวลาปิดสกอร์เนี่ยผมว่ามังกรทำได้ดีกว่า
ครับถูกต้องครับแต่ไอราดาก็คือว่ารีบครับตอนนี้รีบมันทำให้ทุกอย่างมันผิดพลาดไปง่ายขึ้นนะฮะ
ครับผมใช่ ครับลนฮะตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับแพ้ชนะก็ถือว่านะครับยังมีโอกาสแก้ตัวในรอบต่อไปนะฮะ
ใช่ครับ ผมว่าสายนี้ก็ผมว่าก็น่าจะเป็นถ้าไม่มีผิดพลาด
ครับ
ก็น่าจะเป็นทั้งสองทีมนี้แหละแต่ว่าใครจะ
เป็นผู้ที่เข้าไปก่อนท่านเอง
เข้าไป ครับผม
ครับบอกว่าเดี๋ยวรอบลึกๆนี่ก็เริ่มสนุกขึ้นสนุกขึ้นนะครับเมื่อทีมแต่ละทีมที่
ครับผม แปดทีมที่ผมว่าสนุกพี่เพราะว่า8ทีมเนี่ย แต่ที่หนึ่งแต่ละสายเนี่ยจะจับเป็นทีมวางเป็นระดับ1 2 3 4คือแข่งที่1ที่2ที่3 4ก่อน
ครับ
แล้วก็จับทีมที่2ใส่เข้าไปหา
โอ้โห
ซึ่งแต่ละทีมจะไม่รู้เลยว่าตัวเองถึงไปเป็นที่1ของสายก็จริง
จะไปเจอกับใคร
จะไปเจอที่ 2สายไหนแค่นั้นเองครับผม
นั่นแหละครับสำคัญมากครับเป็นการลุ้นโชคครับ
ครับผม
นะครับ เก่งไม่เก่งก็ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าอยู่ในการจับฉลากในวันนั้นเท่านั้นเองครับ
ครับ
หมายเลข6ครับคุณโจครับจะ สำเร็จโทษในลูกนี้ครับจะตีแต้มขึ้นมาได้หรือเปล่าครับผม ลูกที่หนึ่งครับ ลูกที่สองเป็นลูกต่อไปนะฮะ โอ้โหพลาดครับโอ้โหไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มังกรเอก็เริ่มลำเลียงลูกขึ้นมาครับไม่รีบร้อนครับตอนนี้ ข้าเวลาไปเรื่อยๆนะครับสวยกับหมายเลข8ครับ
อยู่ที่พลครับผลของ
ชูที่หอบแต่ครับ ไม่ได้ครับอาราสวนกลับพระอาราดาสวนกลับครับตอนนี้ เวลาที่เหลืออยู่สำคัญมากครับสำหรับทีมอาราดาของเรานะครับชูแล้วครับลูกนี้ ปุ๊บแม่ไม่เข้านะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับส่งกับเพื่อนครับหมายเลข4ครับ ปุ๊บ หมายเลข2ครับปุ๊บ
เฮ้ยเล่น สองแต้มก่อนพี่ ถ้าสองแต้มนี่ได้
โอ้โหนี่เดียวครับ
เอาสองแต้มไปแต่แรกเลย
แม่ยังไม่เข้าครับตอนนี้แต่ได้ลูกฟาวครับตอนนี้
ตั้งแต่50 กว่าวิอ่ะ
เวลาเหลือแค่35วิครับ
โอ้แม่
ก็น่าจะลำบากนิดนึงครับสำหรับทีมไอรดาฮะ
ครับมันบีบเวลามันบีบนะฮะ ครับตามมา
ครับลูกแรกได้มาครับไล่มาเหลือ6คะแนนครับ ห่างๆฮะ
ครับตอนนี้อาแล้วครับแม่ได้บอลที่มังกรเอก็ โอ้โหโดนสวนกลับเร็วครับ ครับผมเป็นทีมของมังกรเอครับจะได้ลูกครับ เวลาก็ จะถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่50-56นะฮะ
ครับผม ทีมเอครับ
เวียงไปลงเฉยเลย
กูก็ยิงไงกูมี shot clock ไงตั้งลูกหนึ่ง มั่วด้วยลูกกันนะ
เฮ้ยพี่มันดูมา
จะเป็นลูกโทษของทีมมังกรเอนะครับ
ครับ
เป็นแท็กติก ของทีมไอรดาครับตรงนี้
ลงไม่ลุกไม่ไหวสัตว์จ๋าขอบอลยังไม่ให้ไม่เคยได้ใจเลยไอ้เหี้ยกูเห็นเนี่ยจ๋า
ลูกที่หนึ่งครับ
ไปครับน้องกายครับยังเหลืออีกหนึ่งลูกครับ
เฮ้ยมึงอย่าพูดถึงเรื่องไอ้นี่ดิพวกโดนท้องโดนทิปอีก
ไม่พลาดครับ
เรียบร้อยครับตรงนี้เป็น57แต้มครับต่อ50ครับสวนกันเลยครับลูกนี้3แต้มแม
ไม่ได้ครั่บ ต้องยิง3ครับเพื่อที่จะไล่ฮะ
ครับเพราะเวลามันเหลือน้อยเต็มที่นะครับเอาละครับปุ๊บ